ดวงความรักของชาวราศีพฤษภในเดือนเมษายนจะเป็นอย่างไร สวัสดีครับผมเต้จากช่องพลังใจดูดวงครับถึงเดือนเมษายนแล้วนะครับเมษายนนี้ก็ถือว่าเป็นเดือนแห่งความกตัญญูเป็นเหมือนวันปีใหม่ของคนไทยของเรานะครับขออวยพรทุกคนก็แล้วกันเนอะในวันปีใหม่ไทยนี้ก็ขอให้กลับไปหาครอบครัวกลับหาความอบอุ่นหาพลังใจที่อยู่กับบ้านของเราไปกราบไหว้กลับไปขอขมาลาโทษขออโหสิกรรมด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีนะครับและที่พลาดไม่ได้นะครับก็ในคลิปต่อไปนี้เราจะมีน้องใหม่นะครับมีไพ่ใหม่มาด้วยนะครับ อย่างแรกที่จะแนะนำก็คือนี่เลยไพ่ที่เป็นด้านหลังนะเป็นรูปรอยพระพุทธบาทนะครับแล้วก็ จะเป็นไพ่สิทธิกริยะนะครับเราก็จะมีรีวิวในช่องอยู่แล้วก็คอยติดตามก็แล้วกันซึ่งเป็นไพ่ที่เกี่ยวกับสิ่งที่มองไม่เห็นเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายและอีกหนึ่งไพ่เล็กๆที่เราเห็นนะครับเป็นไพ่พักใจครับทางทีมงาน ของพลังใจดูดวงนะครับเต้พลังใจด้วยก็ร่วมกันสร้างขึ้นมานะครับเป็นไพ่ที่มีเรื่องราวเกี่ยวกับการกระทำต่างๆจะนำมาสื่อสารนำมาบอกเล่าให้พลังใจกับเราอย่างไรในคลิปนี้เราจะมาดูในเรื่องของคนโสดสนิทนะคนที่ถูกบอกเลิกบอกลาคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนรวมไปถึงคนที่มีคู่ด้วยนะครับดวงความรักของชาวราศีพฤษภจะเป็นอย่างไรนะครับเรามาดูในเรื่องของคนที่โสดสนิทเป็นอย่างไรบ้างนะครับ อดีตเกิดอะไรขึ้นบ้างอดีตไพ่ขึ้นเป็นพระราหูนะครับขึ้นเป็นในเรื่องของการปรับหลายๆอย่างให้ดียิ่งขึ้นในเรื่องของใจด้วยนะครับแล้วก็เรื่องของอารมณ์ต่างๆอาจจะมีเรื่องของความผิดหวังความรู้สึกหลายๆอย่างที่มันเข้ามากับเราเยอะแต่มันเหมือนว่าเราก็ต้องค่อยๆให้เวลามันผ่านไปมันคือเป็น The World หมายถึงว่าเราพยายามทำใจให้ดียิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเข้ามาผ่านไปแล้วก็ให้มันดียิ่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ ปัจจุบันไพ่ขึ้นในเรื่องของการปรับใจให้ดีขึ้นนะการที่เราเจอหลายๆอย่างที่เข้ามาในอดีตการที่เราทำใจให้เข้มแข็งมากขึ้นเนี่ยในเรื่องของสภาพจิตใจของตัวเรามันจะค่อยๆดีขึ้นมากขึ้นกว่าเดิมด้วยความเข้มแข็งทางจิตใจด้วยตัวของเราเองนะครับก็ไม่มีใครทำให้เราดียิ่งขึ้นมากกว่าจิตใจของตัวเราที่เข้มแข็งนะครับอนาคตไพ่ขึ้นไปในเรื่องของการต่อเติมการสร้างแรงบันดาลใจการสร้างความรักการสร้างความสุขให้มันดีมามีให้มากยิ่งขึ้นในเรื่องต่างๆมันก็ทำให้เรามีความเข้มแข็งจากการที่เราผ่านพ้นหลายๆอย่างที่เข้ามาในจิตใจของตัวเราและทุกอย่างมันจะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆในเรื่องของสภาพจิตใจของเรานะครับแล้วเราจะมีคนเข้ามาไหมดูสิ ในเรื่องคนที่เข้ามาไพ่คือว่ามีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาไพ่คือเป็นตกหลุมรักนะครับในปัจจุบันมันมีคนที่จะทำให้ เรารู้สึกดีได้เหมือนกันแต่ว่า มันก็อยู่ที่ว่าใจเราพร้อมด้วยหรือเปล่าเพราะว่าในปัจจุบันไพ่คือว่ามันต้องมีความกล้าที่จะเสี่ยงที่จะรับรักกล้าที่จะเปิดใจในรักที่จะเข้ามาในครั้งใหม่นะครับไพ่คิดว่ามันอาจจะทำให้ใจตัวเรามัน ไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวเท่าไหร่มันบางทีมันก็รู้สึกคิดเยอะเกินไปด้วยนะก็ต้องระวังเหมือนกันเพราะว่าไอ้การที่เราจะตกหลุมรักหรือมีคนที่มา ให้ความรักแสดงความรักกับเราเนี่ยมันเหมือนด้วยอดีตของเรามันเจอหลายๆอย่างที่เข้ามามันก็ต้องเตรียมความพร้อมทางจิตใจเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับไม่งั้นเนี่ยมันค่อนข้างจะสุ่มเสี่ยงในเรื่องของจิตใจของตัวเราได้ด้วยเช่นกันนะครับเรามาดูลักษณะดีกว่านะครับลักษณะคนที่เข้ามาเนี่ยเขาเป็นอย่างไรนะครับ เราดูสำหรับ ผู้หญิงก่อนผู้ชายที่เข้ามาเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับผู้ชายที่เข้ามานะครับลักษณะแรก ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของเขาก็เป็นคนที่ดูเป็นผู้ใหญ่นะดูมีภูมิฐานแล้วก็มีความคิดที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่มากๆถึงแม้กระทั่งมันจะมี2อย่างคือมันจะเป็นแบบอายุมากกว่าเราไปเลยนะเกิน10ปีไปเลยหรือว่าจะเป็นคนที่อายุเท่ากันแต่มีความคิดเกิน10ปีเหมือนเป็นผู้ใหญ่มากกว่าเรามีความคิดความอ่านการตัดสินใจต่างๆอาจจะไม่เป็นในคนที่หวานเป็นคนที่เอาใจขนาดนั้นแต่เป็นคนที่คิดเป็นระเบียบแบบแผนนะครับเป็นคนที่น่าเชื่อถือนะครับแต่ก็มันก็ต้องดูนะเพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยค่อนข้างมีความคิดที่เป็นของตัวเองมากๆและเราจะเข้ากับเขาได้มากน้อยแค่ไหนส่วนรูปลักษณ์ภายนอกนะครับเขาก็เป็นคนผมสั้นๆนะเป็นคนสะอาดสะอ้านเรียบร้อยนะครับแล้วก็เป็นคนแต่งตัวดูดีมีภูมิฐานนะ ไม่ถึงขั้นที่จะแบบ ใส่สูทผูกไทขนาดนั้นแต่ว่าเป็นคนแต่งตัวดูดีนะครับมีคลาสในแบบของเขาสามารถ เมื่อเราสังเกตเนี่ยก็สามารถเห็นในความแบบออร่าของเขาเล็กน้อยได้ด้วยเช่นกันนะครับสำหรับลักษณะที่2นะครับลักษณะที่2ผู้ชายคนนี้เป็นคนที่ เขาเป็นคนง่ายๆนะสบายๆก็ต่างจากคนแรกเล็กน้อยแต่เขาเนี่ยเป็นคนที่ ยืดหยุ่นในหลายๆอย่างไม่ถึงขั้นต้องเอาตามระเบียบแบบแผนเป๊ะๆขนาดนั้นเป็นคนใจเย็นนะครับไพ่ขึ้นว่าเขาเป็นคนที่เวลาจะคิดอะไรแล้วเนี่ยเขาตัดสินใจได้เด็ดขาดมากๆนะครับแต่ก็เป็นคนจิตใจดีชอบที่จะ ชวนเราไปทำนู้นไปทำสิ่งนี้ทำให้เราสบายใจได้นะครับแล้วก็รูปลักษณ์ภายนอกของเขาเนี่ยเขาเป็นคนผมสั้นๆนะครับแล้วก็เป็นคนแต่งตัวสบายๆอาจจะเป็นกางเกงยีนบ้างอาจจะเป็นกางเกงธรรมดาใส่คือเขารักความสบายแต่ไม่เชิงที่แบบแต่งตัวแบบ อยู่บ้านขนาดนั้นแต่เป็นคนแต่งตัวดูดีระดับหนึ่งแต่ก็ดูลุคแบบดูแล้วเรียบง่ายดูแล้วแบบง่ายๆสบายๆใส่เสื้อยืดใส่เสื้อเชิ้ตอะไรง่ายๆอะไรแบบนี้ครับผมสำหรับทั้งสองลักษณะนี้ก็มีโอกาสที่จะเป็นพลังงานความรักที่ดึงดูดแล้วก็มีผลกับเราในช่วงนี้ที่จะเป็นความรักที่เข้ามานั่นเองให้เรา สังเกตทั้งสองลักษณะนี้ที่จะมีเข้ามาในชีวิตของเราในช่วงเดือนนี้นะครับ เรามาดูสำหรับผู้หญิงบ้างนะครับลักษณะผู้หญิงที่เข้ามาสำหรับผู้ชายเนาะผู้หญิงที่เข้ามาจะเป็นอย่างไร สำหรับผู้หญิงนะครับ ผู้หญิงคนนี้ลักษณะแรกนะเป็นคนที่อารมณ์ดีมากๆนะครับแล้วก็เป็นคนที่ ชอบแต่งตัวนะครับแล้วก็มีคลาสมีสไตล์ในแบบของเขาแต่เราอยู่ด้วยเนี่ยเรารู้สึกมีความสุขนะมันรู้สึกแบบอบอุ่นหัวใจเพราะเขาเหมือนมีแรงผลักดันนะมีคนเป็นคนอารมณ์ดีทำให้เรารู้สึกเฮ้ยมันรู้สึกต่อเติมบางอย่างในชีวิตในจิตใจของตัวเราได้ค่อนข้างเยอะไพ่ขึ้นเป็นเทพเทวาเนี่ยหมายถึงว่าอยู่ด้วยแล้วสบายใจนะครับแล้วเขาก็เหมือนให้พื้นที่ให้โอกาสแล้วก็มีการรับฟังเรามากยิ่งขึ้นนะครับจากการที่เราอาจจะเจอหลายๆอย่างที่เข้ามาทำให้เราเหมือนมีคนรับฟังเรามากกว่าเดิมนะครับ และลักษณะภายนอกเขาเป็นคนผมยาวนะครับแต่ก็ยาวเลยบ่ามาหน่อยนึงนะครับก็ไม่ได้ยาวถึงขั้นเยอะขนาดนั้นแต่ก็ดูเป็นคนผมยาวแล้วก็เป็นคนหน้าตาสะสวยหน้าตาดีคนหนึ่งเลยแหละในสายตาของเราดูโดดเด่นเมื่อได้เห็นได้สัมผัสรู้จักนะครับทำความรู้จักสัมผัสทางจิตใจแล้วทำให้เรารู้สึกมีความสุขอ่ะสำหรับลักษณะที่2นะครับผู้หญิงคนนี้นะครับก็เป็นคนที่มันเหมือนเขาไม่ค่อยชอบเล่นโซเชียลเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเป็นคนที่มีโลกส่วนตัว ของเขาระดับหนึ่งแต่ก็เมื่อทำความรู้จักทำความเข้าใจแล้วเนี่ยเขาเป็นคนที่ใส่ใจ แฟนค่อนข้างเยอะนะครับเขาเป็นคนติดเลยแหละติดแฟนเมื่อเราอยู่ด้วยเนี่ยอาจจะอยู่กับเราตลอดเวลาอยู่กับเราแล้วเราทำให้เราเนี่ยมีความสุขได้เพราะเขาเนี่ยเป็นคนที่ปรับทำความเข้าใจในความเป็นความรักในแต่ละครั้งเป็นคนจริงจังในความรักมากๆนะครับลักษณะภายนอกเขาเป็นคนผมยาวนะครับแล้วก็เป็นคนชอบ มีอ c เซสซอรี่นะตามร่างกายแบบมีสร้อยมีติดกิ๊บสวยๆเป็นดอกไม้เป็นอะไรแบบนี้คือเขาค่อนข้างจะมีอ c เซสซอรี่ในร่างกายค่อนข้างเยอะนะครับแต่ก็ดูมีเสน่ห์ในรูปแบบที่เรามองแล้วรู้สึกมีความสุขเมื่ออยู่กับเขาได้ด้วยเช่นกันนะครับทั้งสองลักษณะนี้เป็นสัญญาณบ่งบอกนะในเรื่องของความรักก็มีโอกาสที่จะกระชับความสัมพันธ์กับผู้หญิงทั้งสองลักษณะนี้ถ้าพบถ้าเจอก็ถือว่าเป็นโอกาสที่เราจะได้สานสัมพันธ์และก็มีความรักได้ ด้วยเช่นกันนะครับเรามาดูในเรื่องของการสร้างแรงดึงดูดดีกว่าในเรื่องของความรักเมื่อความรักมันบังเกิดขึ้นนะครับเราจะสร้างแรงดึงดูดได้อย่างไรแล้วก็ พูดถึงในเรื่องของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับการมูจะมูอย่างไรให้ความรักดียิ่งขึ้นได้บ้าง การสร้างแรงดึงดูดนะครับในเรื่องของความรักในช่วงนี้สำคัญที่ในเรื่องของใจมากที่สุดนะครับมากกว่าคนที่เข้ามาด้วยซ้ำไปเมื่อเราปรับใจตัวเราพร้อมจริงๆแล้วเนี่ยไพ่ขึ้นว่าจิตใจตัวเรามันจะดีขึ้นแล้วก็เปิดใจได้มากขึ้นกว่าเดิมเมื่อมีรัก เข้ามาในจิตใจของตัวเรานะครับไพ่ขึ้นว่าแนะนำว่าในช่วงนี้ให้เราทำอะไรที่มีความสุขจะดีสุดไม่ว่าจะเป็นการทำอาหารก็ได้ถ้าใครเป็นสายชอบทำอาหารหรือกินอาหารก็ได้ด้วยเช่นกันหรือการที่เรา ปฏิบัติธรรมการสวดมนต์การนั่งสมาธิก็จะช่วยได้ให้เราอยู่กับตัวเองมากยิ่งขึ้นนะครับหรือว่าการที่จะทำอะไรบางอย่างเมื่อเราเห็นถึงจิตถึงใจของตัวเองแล้วเนี่ยเฮ้ยมันจะทำให้เราเข้าใจว่าความรักที่ผ่านมาเป็นยังไงและเราควรปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขหรือควรที่จะตั้งสติได้มากขึ้นได้บ้างไหมในเรื่องของใจของตัวเรานะครับหรือการออกเดินทางไปท่องไปเที่ยวการหาความสุขใส่เข้าหาตัวเองแล้วมันทำให้จิตใจเรามันเยียวยาตัวเองได้ด้วยยิ่งขึ้นเมื่อมีความรักเข้ามาพลังใจเราก็จะมีเพิ่มมากกว่าเดิมนะครับการที่เราจะให้ความรักการที่จะมีความรักก็จะมีความสุขเมื่อเราทำสิ่งที่เรียกว่าจิตใจตัวเรามีความฟูใจมากขึ้นมีพลังใจมากกว่าเดิมเนี่ยในเรื่องของความรักมันก็สามารถที่จะดำเนินต่อไปได้ด้วยเช่นกันนะครับส่วนในเรื่องของการมูในเรื่องของความรักไพ่ขึ้นเป็นพระพรหมนะครับพระพรหมหมายถึงเรื่องของการที่ดึงดูดความรักนะพรหมลิขิตนั่นเองไพ่ขึ้นว่า พระพรหมเนี่ยท่านจะช่วยนะครับให้เราผ่านพ้นเรื่องความรักไปได้แล้วก็ดึงดูดความรักที่ดีเนี่ยเข้าหาตัวเราได้มากยิ่งขึ้นกว่าเดิมเพิ่มความมั่นใจในตัวเองมีความอุดมสมบูรณ์ในความรักและเพิ่มความบรรยากาศในเรื่องของความรักเมื่อมีเข้ามา เราเลือกได้ถูกต้องตามจริตของเราและก็ไม่เกิดความทุกข์ในอดีตที่เรากังวลอยู่นั่นเองนั้นเราไปขอพรกับองค์พระพรหมได้ด้วยเช่นกันนะครับแล้วเนี่ยในเรื่องของความรักมันก็ยังมีหนทางช่องทางที่เราสามารถมีความสุขแล้วก็สมหวังได้ก็ไม่ต้องไปกังวลขนาดนั้นนะครับ เรามาดูในเรื่องของไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับในเรื่องของความรัก สิ่งที่ไพ่อยากจะเตือนนะครับไพ่ขึ้นไปในเรื่องของการปรับใจให้พร้อมแล้วก็การรู้จักความเป็นตัวเราการรู้จักการเป็นตัวเองให้มากๆในเรื่องของความรักมันจะค่อยๆดียิ่งขึ้นในเรื่องของสภาพจิตใจของตัวเราการที่เรารักตัวเองก่อนที่จะไปรับรักใครหรือว่าการจะมีรักใครเนี่ยเราเริ่มจากการที่เรารู้จักหัวใจตัวเองและรู้จักความเป็นตัวเราเราชอบความรักแบบไหนและเราจะเลือกในสิ่งที่เรามีความสุขที่สุดและรักครั้งนั้นก็จะทำให้เรามีความสุขใจนั่นเองนะเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของคนที่โสดสนิทในห้วงช่วงนี้อยู่ที่ 70% โอกาสความรักมันมีเข้ามาแต่ต้องปรับใจตัวเองให้พร้อมที่จะรับรักในครั้งนี้ด้วยเช่นกันเป็นพลังใจให้นะครับ สำหรับคนที่ความรักเลิกลากันไปแล้วดูซิว่าเป็นอย่างไรนะครับอดีตเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับอดีตไพ่ขึ้นไปในเรื่องของการสร้างพื้นที่ทางจิตใจตัวเราให้ดียิ่งขึ้นในเรื่องของความรู้สึกในเรื่องของอารมณ์ในเรื่องของความเป็นตัวเราให้มีความสุขดีขึ้นเรื่อยๆในเรื่องของสภาพจิตใจของตัวเราไม่ว่าเราจะผ่านพ้นเรื่องราวอะไรก็ตามเนี่ยไพ่ขึ้นว่าเมื่อเรารู้จักความรู้สึกภายในความรู้สึกที่มันเคยบังเกิดและเรา มีความสุขในสิ่งที่เราเป็นมีความสุขในความเป็นตัวเราให้ได้มากที่สุดให้พื้นที่ความสุขของเราเนี่ยให้มันบังเกิดขึ้นให้ได้นะครับปัจจุบันไพ่ขึ้นว่ามันเริ่มที่จะวางใจได้มากขึ้นนะครับเข้มแข็งมากขึ้นไพ่ขึ้นเป็นท้าวเวสสุวรรณหมายถึงว่าจิตใจเข้มแข็งมากขึ้นมันมีถึงแม้ว่าอดีตมันจะอาจจะมีความทุกข์บ้างสุขบ้างเป็นเรื่องธรรมดานะครับแต่ปัจจุบันมันเริ่มดีขึ้นเมื่อเราได้มีการปรับใจตัวเรานั่นเองอนาคตไพ่ขึ้นไปในเรื่องของการเข้าใจถึงความเป็นไปเรื่องของความรักเข้าใจมากขึ้นแล้วก็การเปิดใจความรักมันก็ไม่ใช่เรื่องยากการที่เรามีความสุขในสิ่งที่เป็นเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับเป็นสิ่งที่เราทำความสุขให้บังเกิดขึ้นกับหัวใจของตัวเรานะครับ เรามาดูซิว่าแล้วคนที่ เลิกลากันไปแล้วเนี่ยนะเขาจะกลับมาไหม ไพ่ขึ้นในเรื่องของสิ่งใหม่นะครับความรักใหม่ๆจะดีกว่านะการที่จะกลับไปไม่ค่อยคุ้มกับจิตใจแล้วก็เริ่มต้นใหม่ค่อนข้างยากนะครับมันเหมือนมันเป็นเรื่องของสภาพจิตใจมากกว่าที่จะเป็นเรื่องราวอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นแต่จิตใจมันไปต่อค่อนข้างยากดังนั้นแล้วเนี่ยมันก็เป็นการที่ปล่อยนะปล่อยให้เป็นอิสรภาพซึ่งกันและกันดีกว่าแล้วก็พบเจอสิ่งใหม่ซึ่งกันและกันดีกว่าดีที่สุดแล้วก็เราก็ไม่ต้องไปใส่ใจนะครับเราเดินข้างหน้าต่อหาความสุขที่มันสามารถบังเกิดขึ้นกับตัวเราเนี่ยดีที่สุดแล้วนะครับไม่ใช่เป็นสิ่งที่มันเลือกผิดหรือเลือกถูกแต่เราเลือกที่จะสบายใจเลือกที่จะมีความสุขในจุดยืนของเรานะครับก็ดีที่สุดแล้วไม่ต้องไปคิดเยอะคิดมากในเรื่องของความรักนั่นเองนะครับแล้วรู้สิว่าเราจะมีความรักใหม่เข้ามาไหม มันเป็นช่วงจังหวะที่เราสร้างความสุขในตัวเองโอกาสความรักใหม่มันก็มีแต่ในเรื่องของจิตใจมันยังประคับประคองตัวเองอยู่นะครับก็พยายามที่จะสร้างความสุขไพ่คิดว่าให้เราสร้างเสียงหัวเราะสร้างความรู้สึกที่ดีให้กับตัวเองสร้างความสุขให้มันมีมากยิ่งขึ้นนะครับดูหนังฟังเพลงกินอาหารที่อร่อยมีความสุขกับคนรอบข้างมีความสุขกับเพื่อนกับครอบครัวญาติพี่น้องมันทำให้เราสร้างประสบการณ์ใหม่ๆมีความสุขที่ดีและมีสติมากยิ่งขึ้นเมื่อมีความรักเข้ามาเนี่ยมันก็จะทำให้เราพร้อมใจพร้อมทุกอย่างเนี่ยมันก็จะดีมากยิ่งขึ้นแต่มันจะมีมาในอนาคตมากกว่าในปัจจุบันดังนั้นมันเป็นห่วงเวลาที่เราได้อยู่กับตัวเองแล้วก็สร้างความสุขสร้างความเข้าใจในความรักสร้างความเข้าใจในตัวเองให้มากยิ่งขึ้นก่อนก็จะดีที่สุดนะครับเรามาดูซิว่าเราจะสร้างแรงดึงดูดในความรักอย่างไรแล้วก็มูอย่างไรให้ความรักดียิ่งขึ้นได้บ้างนะครับ ในเรื่องของการสร้างแรงดูดในเรื่องของความรักไพ่ขึ้นว่าให้เรารักตัวเองเยอะๆนะครับแล้วอะไรที่มันเป็นความรู้สึกภายในอย่าเก็บกักมันเอาไว้นะครับการที่เราเข้าใจถึงความทุกข์เข้าใจถึงความเป็นไปที่เราผ่านมาไม่มีใครรู้จักใจเราเท่าเราตัวเราหรอกนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยคนที่จะทำความเข้าใจตัวเราแล้วก็ผ่านพ้นเรื่องราวความทุกข์เรื่องราวสิ่งต่างๆมาได้ก็คือตัวเรานี่แหละเมื่อเราเข้าใจถึงว่าเราทุกข์อะไรเราไม่เข้าใจเรื่องความรักแบบไหนมันผ่านไปอย่างไรเมื่อเรา ตกผลึกในความรู้สึกตกผลึกในความเป็นตัวเราได้มากยิ่งขึ้นสิ่งที่เรากังวลใจสิ่งที่เราทุกข์ใจเนี่ยมันจะผ่านพ้นไปได้ไวมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับไพ่ขึ้นว่าในช่วงนี้ก็อาจจะต้องไปหาคำปรึกษาจากคนรอบข้างหรืออาจจะไปปรึกษาจิตแพทย์ก็ได้นะครับเพื่อจะเข้าใจตัวเองมากยิ่งขึ้นเราไม่ใช่เป็นคนที่ จิตไม่ดีไม่เกี่ยวกันนะครับแต่การที่จะไปปรึกษากับผู้รู้นะครับมองเป็นผู้รู้ดีกว่าที่เขาเข้าใจถึงจิตใจของตัวเราและเราสามารถก้าวข้ามความรู้สึกหลายๆอย่างไปได้มันทำให้จิตใจตัวเราดียิ่งขึ้นหรือถ้าหากใครมาทางสายศาสนาก็อาจจะสวดมนต์ก็ได้ไม่ว่าจะเป็นศาสนาอะไรศาสนาพุทธก็มีบทสวดหรือศาสนาอะไรก็ได้ให้จิตใจ มันมีพลังใจมากยิ่งขึ้นและเราจะทำให้เราเนี่ยผ่านพ้นเรื่องราวไม่ดีผ่านพ้นเรื่องราวต่างๆไปได้ด้วยเช่นกันนะครับรวมไปถึงเรื่องของการมูนะครับไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาการที่เราได้มีการให้อภัยตัวเองนะครับการที่เราไปสวดมนต์การที่เราไปเข้าวัดวาอารามนะครับหาครูบาอาจารย์หาสิ่งศักดิ์สิทธิ์และมีการอุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรก็จะช่วยทำให้ต่อชะตาในเรื่องของความรักและสิ่งที่มันผ่านพ้นไปก็ปล่อยมันผ่านไปเราอโหสิกรรมซึ่งกันและกันในเรื่องอดีตที่มันผ่านมาสิ่งที่กำลังเข้ามาคือสิ่งดีที่มันเข้ามานั่นเองนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยเป็นการปล่อยวางทางจิตใจให้อภัยกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นและเราผ่านพ้นมาได้ด้วยดีด้วยตัวของเราเองนะครับเป็นพลังใจให้นะครับ ดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรเราบ้างนะครับ สำหรับไพ่เตือนไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการเปิดโอกาสเปิดใจเปิดความรู้สึกของตัวเราให้ได้มากๆและไม่พะวงในเรื่องของอดีตไม่พะวงในเรื่องเก่าๆอดีตต่างๆที่มันทำร้ายจิตใจตัวเราและปล่อยวางไพ่ขึ้นเป็นการกรวดน้ำคือการปล่อยวางกับสิ่งที่มันผ่านมาและเรายืนหยัดกับสิ่งที่เราเป็นและสร้างความสุขให้เกิดขึ้นกับตัวเราเองอย่าให้อดีตมาทำร้ายหัวใจของตัวเราก็เพียงพอดังนั้นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของคนที่เลิกลากันไปแล้วในห้วงช่วงนี้อยู่ที่ 60% นะครับดังนั้นเราเนี่ยปรับใจตัวเองให้มากๆจิตใจตัวเรามันจะเยียวยาตัวเราเองให้ดียิ่งขึ้นได้ด้วยเช่นกันเป็นพลังใจให้นะครับ เรามาดูในเรื่องของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะครับเจ้าชะตาเป็นอย่างไร เจ้าชะตาไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการ รู้จัก ทำความเข้าใจนะครับในเรื่องของความรักในเรื่องของคนที่เราคุยด้วยมันมีหลายอย่างที่เราเริ่มที่จะอยากได้ความชัดเจนมากขึ้นอยากมีความรักที่อุดมสมบูรณ์อยากจะแต่งงานอยากจะ มีความ ฝันนะมีความฝันที่จะได้มีความรักที่ดีมีความรักที่อุดมสมบูรณ์นะครับก็มีความคาดหวังค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับดูซิว่าเราคนคุยด้วยเราเป็นอย่างไร เขาค่อนข้างที่จะพยายามที่จะให้ความรักมันดียิ่งขึ้นเขาเน้นเรื่องของความรู้สึกมากกว่าความเป็นจริงนะครับมันบางอย่างมันก็อาจจะย้อนแย้งกับเราในบางเรื่องเพราะว่าเราต้องการที่จะเร่งรีบต้องการที่จะอยากได้ความชัดเจนแต่เขาเนี่ยอยากที่จะให้มันไปเรื่อยๆก่อนนะครับดูซิว่าในเรื่องของความรักเนี่ยนะด้วยความไม่ชัดเจนเนี่ยเขาคิดอย่างไรกับเรานะครับ เรื่องของความรักที่ไม่ชัดเจนเนี่ยไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของการรอคอยนะครับคือเขายังรอคอยเขายังอยากเรียนรู้เขาอยากทำความรู้จักกันไปก่อนยังไม่อยากที่จะเร่งรีบไพ่ขึ้นเห็นไหมมันเป็นเพียงแค่ ความคาดหวังที่อยากที่จะได้ความรักในสิ่งที่เขาอยากจะได้และเขายังไม่ได้เห็นแบบเต็มร้อยเขาเลยอยากที่จะรอไปเรื่อยๆก่อนและเมื่อมันใช่ก็คือใช่ไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ดังนั้นเราเองก็ต้องรอคอยในความเข้าใจของตัวเขาด้วยนะครับต้องพยายามที่จะค่อยเป็นค่อยไปอย่าเพิ่งไปเร่งรีบจนเกินไปแต่ก็ไม่ใช่ว่าเขาไม่ได้ชอบไม่โอเคกับเราแต่เพียงแค่ว่าเขาอยากที่จะ ทำความเข้าใจก่อนยังไม่อยากที่จะผิดพลาดในสิ่งที่เขากลัวเขากังวลในสิ่งที่มันผ่านมานะครับแล้วเนี่ยในเรื่องของความรักเราไม่ต้องไปคิดเยอะคิดมากมันยังสามารถไปต่อได้นะครับแต่ตัวเราเนี่ยต้องทำความเข้าใจตัวเขาให้มากยิ่งขึ้นกว่าเดิมจะดีที่สุดนะครับเราดูได้ว่าในเรื่องของความรักนะครับสิ่งที่มันเป็นความรู้สึกสิ่งที่มันเป็นความเข้าใจเราจะสร้างการกระทำอย่างไรนะครับทำยังไงให้เป็นดึงดูดความรักให้มากยิ่งขึ้นและจะมูอย่างไร ให้ความรักมันดียิ่งขึ้นกว่าเดิม ในเรื่องของการสร้างการกระทำนะเป็นแรงดึงดูดเนี่ยไพ่ขึ้นในเรื่องของจิตใจของตัวเราและก็ตัวเขาให้เยอะๆนะครับถึงความต้องการในเรื่องของความรักในห้องช่วงนี้ไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของกามอารมณ์นะครับขึ้นในเรื่องของความรู้สึกที่มัน มีความสัมพันธ์ที่มันยังไม่ชัดเจนแต่ว่ามันเข้าถึงในเรื่องของ จิตใจเรื่องของอารมณ์ที่มันมีทั้งอารมณ์ทั้งสองแบบอารมณ์กามอารมณ์อารมณ์ร้อนนะครับอารมณ์ร้อนนี่หมายถึงเรื่องความใจร้อนที่อยากจะ ไปต่อในความรักให้มากยิ่งขึ้นแล้วก็มันทำให้มันเหมือนดึงดูดในเรื่องของภายในดึงดูดในเรื่องความต้องการของซึ่งกันและกันมันมีความหลงไหลนะของ เรื่องของหน้าตาเรื่องของ จิตใจอารมณ์ต่างๆมันดึงดูดเข้าหากันมากและมันทำให้จิตใจยังไม่พร้อมและมันบวกไปในเรื่องของการอารมณ์ด้วยมันเลยทำให้มันมีแต่ความผิดพลาดนะครับก็ต้องระวังเรื่องของการกระทำเหล่านี้มันจะทำให้เราเริ่มสับสนว่า จะออกก็ออกไม่ได้เพราะว่ามันเริ่มมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันเรียบร้อยแล้วอันนี้ก็ต้องระวังให้ดีแต่ว่าถ้าหากมันยังไม่มี มันกำลังจะเกิดเนี่ยเราสามารถเตรียมตัวได้แต่ไม่ใช่ว่าเราไปเสียทั้งหมดแต่ต้องทำความเข้าใจในความรักตรงนี้ให้มันชัดเจนก่อนไม่งั้นเนี่ยมันจะเกิดความคาดหวังในตัวเราค่อนข้างมากและทำให้จิตใจตัวเราเนี่ยมัน ลบไปเยอะนะในเรื่องของความรู้สึกในความรักส่วนในเรื่องของการมูไพ่ขึ้นในเรื่องของความถูกต้องไพ่ขึ้นในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษานะครับไพ่ขึ้นเป็นมงคลสมรสดังนั้นแล้วเนี่ยการที่เราทำความรักให้มันถูกต้องนะครับการที่ เข้าหอเรือนหอก่อนที่จะทำให้ ความรักมันมีความไม่แน่ไม่ชัดมีความไม่ชัดเจนมีความที่มันยังไม่สามารถทำให้จิตใจตัวเรามีความสุขได้เนี่ยมันก็ทำให้ จิตใจตัวเรามันปั่นป่วนนะแล้วเนี่ยให้เราไปหาพระประธานนะหาพระที่ใกล้บ้านของเราแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานว่าหากคู่คนนี้เป็นคู่ของเราจริงๆเนี่ยก็ขอให้มันเรียบง่ายขอให้ ดึงจิตดึงใจโดนจิตโดนใจให้มันไปต่อกันได้แต่หากมันไม่ใช่แล้วเนี่ยก็ให้พัดพรากผ่านกันไปอย่าให้มีความทุกข์ใจกันและอโหสิกรรมใน สิ่งใดก็ตามที่เราร่วมทำกันมาทั้งอดีตทั้งปัจจุบันนะครับมันจะทำให้เสริมความรักในตัวเราในปัจจุบันเนี่ยให้ดีมากยิ่งขึ้นแล้วก็มันจะได้ไม่มีเรื่องที่มันขัดอกขัดใจกันไปมากกว่านี้นั่นเองในเรื่องของความรักนะครับในเรื่องของไพ่จะเตือนดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรบ้าง ไพ่จะเตือนนะครับไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของความเป็นจริงกับสิ่งที่เป็นในเรื่องของความรักบางอย่างมันถูกใจบ้างบางอย่างอาจจะไม่ถูกใจตัวเราเสียทั้งหมดแต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันสามารถสร้างความสุขด้วยตัวของเราได้อย่าเก็บซ่อนความรู้สึกรู้สึกอย่างไรเราจงทำความเข้าใจกับมันในความสิ่งที่เราไม่เข้าใจและปรับใจตัวเราให้ดีมากยิ่งขึ้นในเรื่องของความรักมันจะดีหรือไม่ดีเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าเราซื่อสัตย์ในความรู้สึกของตัวเราได้มากน้อยแค่ไหนอย่าหลอกหัวใจตัวเองนะครับในเรื่องของความรักมันอยู่ที่ตัวเราจะไปต่อหรือพอแค่นี้ในเรื่องของความรักทุกสิ่งทุกอย่างถ้าหากว่าเราอยากจะมีความสุขเราจงทำความเข้าใจในคู่ในคนที่เราคุยด้วยให้มากๆก็แล้วกันนะครับดังเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในห้วงช่วงนี้อยู่ที่ 60% ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่าไปเร่งรีบหรือรีบร้อนจนเกินไปในเรื่องของความรักก็แล้วกันนะครับสำหรับคนที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับและคอมเมนต์ด้วยว่ารู้สึกเป็นยังไงบ้างได้รับพลังใจหรือว่าเป็นมาอย่างไรในเรื่องของความรักก็คอมเมนต์กันได้เพื่อเป็นพลังใจให้ซึ่งกันและกันนะครับขอบคุณมากครับเรามาดูในเรื่องของคนที่มีคู่กันบ้างนะครับคนมีคู่เป็นอย่างไรนะครับ เจ้าชะตาเป็นอย่างไรเจ้าชะตาไพ่ขึ้นในเรื่องของการตัดสินใจการสร้างความรู้สึกการมีความสุขกับความรักการมีกำลังใจมีพลังใจมากยิ่งขึ้นในการสร้างความรู้สึกที่ดีนะครับการสร้างความสุขในตัวเราและคู่ของเรา ส่วนคู่ของเราเนี่ยนะไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของพระแม่ธรณีหมายถึงการตัดสินใจการใช้ความคิดนะครับการ ใช้ความรู้สึกหลายๆอย่างแล้วก็พยายามที่จะ ให้ความรักดีมากยิ่งขึ้นในเรื่องของการสร้างพลังใจสร้างความรู้สึกที่ดีการมีความสุข ซึ่งกันและกันในเรื่องของความรักไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะไม่ต้องไปคิดอะไรมากทุกสิ่งทุกอย่างมันจะค่อยๆดีมากยิ่งขึ้นจากการที่เราต้องคุยกันให้มากเพราะไพ่ขึ้นว่าบางอย่างมันเป็นการตัดสินใจของเราทั้งคู่และมันสร้างความสุขร่วมกันได้นะครับดูซิว่าอดีตเป็นอะไรบ้างเป็นยังไงบ้างเนาะอดีตไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่เราเติมเต็มความรู้สึกไพ่ขึ้นเป็นความรู้สึกที่มันเป็นความสุขร่วมกันกับการสร้างการทำอะไรร่วมกันแล้วมีความสุขการมีความสุขร่วมกันแล้วทำให้จิตใจตัวเราทั้งคู่เนี่ยดียิ่งขึ้นนะครับปัจจุบันไพ่ขึ้นในเรื่องของการสร้างความฝันการตัดสินใจการใช้ความคิดเนี่ยไพ่ขึ้นเป็นการตัดสินใจของตัวเราที่มาเป็นหลักแล้วก็มันทำให้มันเกิดในเรื่องของเรื่องราวดีๆที่บังเกิดขึ้นได้แต่เป็นการที่เราต้องมีการระดมความคิดที่จะสร้างอะไรร่วมกันแล้วก็มีความสุขที่จะทำร่วมกันนั่นเองนะครับอนาคตไพ่ขึ้นว่าถึงแม้ว่าสิ่งที่เราสร้างร่วมกันมามันก็มีผิดบ้างถูกบ้างแต่มันก็มีการระดมความคิดแล้วก็ทำให้จิตใจความรักจิตใจความรู้สึกมันค่อนข้างที่จะไปทิศทางที่ดีแต่มันก็อาจจะเจอปัญหาบ้างแต่ปัญหาเนี่ยมันมีเอาไว้แก้อย่ามีเอาไว้เพื่อใช้อารมณ์นะไพ่ขึ้นเป็น ในเรื่องของพระอาทิตย์เนี่ยหมายถึงความใจร้อนแล้วก็ความผิดพลาดเกิดเนี่ยทำให้เรารู้สึกหงุดหงิดนะครับรู้สึกใจร้อนได้ง่ายอันนี้ก็ต้องระวังแต่ก็ยังดีที่ ฝั่งของแฟนของเราเนี่ยไพ่ขึ้นเป็นพระแม่ธรณีเขาค่อนข้างมีความเข้มแข็งทางจิตใจค่อนข้างเยอะแต่ก็ไม่ควรที่จะมีปากมีเสียงมีความใจร้อนจะดีที่สุดนะครับปัจจุบันมีอะไรเกิดขึ้นอีกบ้าง มันเป็นทางความคิดนะในปัจจุบันที่มันมาเกิดขึ้นนะครับการที่เราวางแผนอะไรบางอย่างที่มันเป็นความคิดต้องฟังความคิดเห็นกันทั้งคู่นะครับว่ารู้สึกอย่างไรคิดอย่างไรอยากทำอะไรความรู้สึกเป็นแบบไหนและเราจะทำความรักให้ดียิ่งขึ้นอย่างไรได้บ้างในเรื่องของความต้องการก็ดีในเรื่องของจิตใจก็ดีทุกอย่างเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลานะครับใช้ความเป็นไปใช้ค่อยๆเป็นค่อยไปในเรื่องของความรู้สึกและมันจะผ่านเรื่องราวต่างๆไปได้ด้วยดีนะครับก็มันเป็นการเคารพความรู้สึกซึ่งกันและกันนี่แหละความรักมันจะไปในทิศทางที่ดีมากขึ้นกว่าเดิม เรามาดูซิว่าในเรื่องของ การที่เราจะสร้างแรงดึงดูดในเรื่องของความรักให้มันดียิ่งขึ้นนะแล้วก็การมูอย่างไรให้คู่ของเราความรักของเราเนี่ยดีขึ้นมากกว่าเดิมได้บ้างนะครับ ในเรื่องของความรักในเรื่องของความรู้สึกนะครับ ไพ่ขึ้นไปในเรื่องของความรักที่มันออกมานะครับการที่เราใส่ใจเรื่องเล็กๆน้อยๆเรื่องของความรู้สึกฟังเสียงหัวใจกันให้ได้มากที่สุดนะครับไพ่ขึ้นว่าการที่เราฟังเสียงหัวใจหรือฟังสิ่งที่เขาเป็นนะครับฟังสิ่งที่เขาทุกข์ฟังสิ่งที่เขามีความสุขในเรื่องความรักมันเป็นการที่เราเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นในเรื่องของความต้องการในเรื่องของความเป็นกันและกันในเรื่องของความรู้สึกมันทำให้มันไปต่อในเรื่องความรักได้มากขึ้นกว่าเดิมนะครับเรื่องต่างอะไรไม่สำคัญเท่าที่เราเข้าใจกันนะไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามหากเข้าใจกันแล้วเนี่ยถึงแม้ว่าจะเจออุปสรรคมากน้อยสักแค่ไหนเนี่ยมันก็ไปต่อกันได้ในเรื่องของความรักมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมเหตุผลมันก็ไม่เท่าเรื่องของหัวใจเรื่องของความรู้สึกนะครับความรู้สึกมันก็ไม่เท่าที่จะมีเหตุผลดังนั้นสองสิ่งสองอย่างมันต้องมาควบคู่กันนะครับเมื่อเรามีรู้ในเรื่องของจิตใจรู้ถึงเหตุผลของตัวเขาทำให้เราเนี่ยเดินต่อกันได้ก้าวทีละก้าวไปร่วมกันในเรื่องของความรักนั่นเองนะครับ รวมไปถึงเรื่องของการมูนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของความรักที่มันฟังกันมากยิ่งขึ้นไพ่ขึ้นเป็นพญายมไพ่ขึ้นเป็นพระอินทร์หมายถึงความเป็นผู้ใหญ่ความมีเหตุผลนะครับการที่เราได้รับพลังงานจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าการที่เราไปไหว้เทพเทวาที่เป็นองค์ใหญ่ๆเนี่ยไพ่ขึ้นเป็นองค์พระอินทร์องค์พญายมนะครับหรือเป็นพระพรหมก็ได้หรือว่าเป็น เทพเทวาที่ปกปักรักษาตัวเราหรือเราศรัทธาองค์ไหนก็สามารถทำได้นะครับรวมไปถึงเรื่องของการอุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรแล้วก็เทพเทวาที่ปกปักรักษาคุ้มดวงชะตาของเราทั้งคู่อยู่ทำให้เป็นการส่งเสริมความรักของเราเนี่ยให้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับก็จะเป็นการทำให้ความรักเราเนี่ยมันส่งเสริมซึ่งกันและกันและความรักมันจะดึงดูดแล้วก็ไม่เกิดพิษภัยเกิดเรื่องร้ายๆตามมานั่นเองนะครับดังนั้นความรักคนเป็นคู่เนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่เราต้องค่อยๆเสริมค่อยๆสร้างนะครับความรักมันจะส่งเสริมไปที่ทางที่ดีมากขึ้นกว่าเดิมเรามาดูข้อระวังดีกว่านะครับว่าในห่วงช่วงนี้เราควรระวังอะไรบ้างในเรื่องของความรักที่บังเกิดขึ้นนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการสร้างความมั่นใจซึ่งกันและกันการทำความเข้าใจในความเป็นความรักนะครับแล้วก็เข้าใจถึงปัญหาที่มันบังเกิดขึ้นนะครับในเรื่องของอารมณ์ไพ่ขึ้นไม่ได้ค่อยได้ขึ้นมากนักนะครับแต่ก็ยังต้องระวังอยู่นะในเรื่องของความที่บางครั้งอารมณ์มันบังเกิดขึ้นมันทำให้สูญเสียความมั่นใจซึ่งกันและกันในเรื่องของความรักการที่จะสร้างอะไรสำเร็จร่วมกันเนี่ยมันก็ต้องเห็นอกเห็นใจแล้วก็เข้าใจกันมากขึ้นดับอารมณ์ร้อนในจิตใจของตัวเราให้มากๆแต่ก็ยังไม่ถึงขั้นที่มันจะเกิดเรื่องร้ายๆแต่มันเป็นเรื่องเล็กๆที่มันนำพามาเรื่องใหญ่ๆได้ในอนาคตเหมือนกันดังนั้นแล้วเนี่ยก็ต้องควบคุมจิตใจตัวเราเนี่ยให้มากๆเข้าไว้เรื่องร้ายๆอะไรหลายอย่างมันจะได้ไม่บังเกิดขึ้นนั่นเองนะครับเราดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับ ไพ่ขึ้นว่าสิ่งที่มันบังเกิดขึ้นนะครับในจิตใจของตัวเราในความรู้สึกในอารมณ์ในอะไรต่างๆที่มันบังเกิดขึ้นในหัวใจของตัวเราให้เราเข้าใจตัวเองมากๆในเรื่องของจิตใจในเรื่องของความรู้สึกต่างๆมันก็ทำให้เราผ่านทุกสิ่งทุกอย่างไปได้นะครับความรักเป็นสิ่งที่เราต้องใช้อาศัยทำความเข้าใจและรู้จักเบื้องลึกนะฟังหัวใจกันให้มากๆแต่ความรักไม่มีอะไรที่มันก้าวข้ามไปไม่ได้อยู่ที่ว่าเราจะเข้าใจในสิ่งที่มันเกิดขึ้นได้มากน้อยแค่ไหนมากกว่าดังนั้นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของคนที่มีคู่ในห้องช่วงนี้อยู่ที่ 80% นะครับก็เป็นขวัญและพลังใจให้ซึ่งกันและกันแล้วกันนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนเลยที่เข้ามารับชมนะครับ ในเดือนนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นพลังใจให้มูเต้พลังใจทำคลิปต่อๆไปร่วมกันนะครับเป็นพลังใจให้นะครับ